ลูกรักทั้งหลาย สำหรับตอนนี้พ่อจะขอพักเรื่องข้าพเจ้าพรหมสักครู่หนึ่ง จะมาเล่าประวัติผู้แทนตัวอย่าง คือผู้แทนที่ดีเนี่ยเขามีมาในการก่อน เวลานั้นรู้สึกว่าปริญญามีน้อย คนที่จะได้ปริญญาในประเทศไทยปริญญาตรีก็มีน้อย และการสำเร็จการจากต่างประเทศก็มีน้อย และปรากฏว่าผู้แทนรุ่นแรกๆเขาเป็นผู้แทนที่ดีมาก ใช้วาจาก็ไม่สามหาวไม่สำรากไม่ด่ากัน เวลาเลือกผู้แทนเขาก็ไม่โจมตีคนนั้นเขาไม่โจมตีคนนี้ จึงได้คนดีเข้าไปมากแล้วก็คนแต่ละคนที่เข้าไปเป็นผู้แทนราษฎร เวลานั้นมีบทเฉพาะการสำหรับรัฐธรรมนูญเพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ๆว่าฝ่ายคณะราษฎรจะต้องยึดอำนาจในการปกครองชั่วคราวระยะสิบปี เพราะว่าการศึกษาของบรรดาประชาชนยังไม่ดี ความจริงพ่อก็เห็นด้วย ถึงแม้ว่าเวลานี้ก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะมีปริญญากันเกลื่อนพ่อก็ยังคิดว่าการศึกษาของประชาชนยังไม่ดีเหมือนกัน เพราะการศึกษานี่ต้องใช้สามอย่างควบกันหนึ่งสัญญาความจำจำจากตำรา สองมีปัญญาในการใช้หลักวิชาความรู้ให้เหมาะสมกับภูมิประเทศ และกาลสมัย สามความสามารถแล้วก็การเข้าถึงประชาชนมีจิตใจเสียสละ น่าจะเป็นสี่ ควรจะเป็นสี่ว่าการเข้ามาบริหารประเทศจะเป็นผู้แทนราษฎรก็ดีจะเป็นรัฐบาลก็ดีจะเป็นข้าราชการก็ดี ทุกคนคนประเภทนี้ต้องทำงานเพื่อชาติไม่ใช่ทำงานเพื่อส่วนตน แล้วก็ไม่มีการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่เกินพอดี เพราะนั้นว่าเวลานี้การศึกษา ถึงแม้ว่าจะมีปริญญามากพ่อก็ว่ายังไม่ดี มันมีแต่เพียงว่าการศึกษาหาความรู้ใช้สัญญาจำเข้ามาเท่านั้น ปริญญาก็คือกระดาษแผ่นหนึ่งราคาไม่กี่สลึง แต่ว่าปัญญาที่โลกรัก ปัญญากับการเสียสละความสามารถของคนหายาก นี่เราต้องการเช่นนี้แต่ความจริงเราจะเคยเห็น ถ้าเขาหากว่าเคยเป็นครู จะมีครูหลายคนที่ไม่มีวุฒิสูงแต่มีความสามารถดีนี่อาศัยประสบการณ์ สำหรับผู้แทนราษฎรก็เหมือนกัน คนที่จะเป็นผู้แทนที่ดีเนี่ยเขาต้องเป็นผู้แทนบุคคลมาก่อนก่อนที่จะเลือก คือหนึ่งสนใจกับความเป็นสุขเป็นทุกข์ของบรรดาประชาชน รายการที่สองมีความอบอ้อมอารี รายการที่สามเมื่อเพื่อนเป็นทุกข์คนไทยทุกคนเป็นทุกข์เป็นทุกข์ด้วยสหาทางจะช่วยก่อนก่อนที่เป็นผู้แทน แล้วก็รายการที่สี่ไม่มีความทะเยอทะยานอยากจะเป็นนักฝ่ายบริหาร อยากจะเป็นนายกอยากจะเป็นรัฐมนตรีอยากจะเป็นรัฐบาล ไม่พูดว่าถ้าข้าพเจ้าได้เป็นรัฐบาลข้าพเจ้าจะทำอย่างนั้นข้าพเจ้าจะทำอย่างนี้ ก็ลองถามเขาดูว่าถ้าเขาเป็นรัฐบาลแล้วเขาจะต้องการเงินเดือนมากกว่าผู้แทนไหม ถ้าเขาไม่ต้องการเลยก็ดีอยู่นิดหนึ่ง แต่ระวังเงินเดือนของรัฐบาลไม่มีความสำคัญ สำคัญเงินที่ไม่ใช่เงินเดือน คนที่เป็นรัฐบาลถ้าหากว่า เขาเห็นว่าเงินเดือนสำคัญก็อย่างดี แต่ก็เห็นว่าเงินเดือนไม่สำคัญเขามีเห็นความสำคัญเงินที่ไม่ใช่เงินเดือนในประเทศชาติพัง แล้วก็บริการต่อไปก็ต้องมีมันสมองสูง เห็นทุกข์ของราษฎรเป็นทุกข์ของตน ไม่ใช่ราษฎรนอนหนาวถูกรุกรานด้วยประการต่างๆแต่คนที่เป็นรัฐบาลก็นอนเฉยสบาย เรียกว่าฉันทำทองไม่รู้ร้อนใครจะรุกใครจะรานใครจะด่าใครจะว่าจะชุมนุมอะไรกันที่ไหนรัฐบาลก็ทำเฉย กฎหมายของบ้านเมืองรัฐบาลเห็นไม่มีความหมาย นี่เรียกว่าทรัพย์สินของรัฐบาลของรัฐจะชิบหายไว้วอดยังไงก็ช่างใครจะเผาใครจะพังใครทำลายใครที่ไหนก็ช่าง คนที่เป็นรัฐบาลทำเฉย แต่ว่าพอใครเขาจะมาแตะรั้วข้างบ้านโกรธ คนประเภทนี้ถ้าอดีตประวัติมีก็จะเลือกเข้าไปเลย เลือกเข้าไปไม่ช้าประเทศชาติก็พังก็สลายตัว อีกประการหนึ่งคนที่ดีแต่พูดชอบด่าคนนั้นชอบว่าคนนี้ ชอบกระแนะกระแหนคนนั้นชอบกระแนะกระแหนคนนี้คนประเภทนี้ยังเป็นว่าคนวาจาเสียคือเป็นวาจาส่อเสียด แล้วก็ทำลายบุคคลอื่น คนประเภทนี้จงอย่าเลือกเข้าไปเป็นผู้แทนราษฎร เข้าไปก็ไปสร้างความวุ่นวายในสภา จะยกตัวอย่างบุคคลสักคนหนึ่ง ในจำนวนคนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ในสมัยนั้น เขาเป็นคนดีแล้วพ่อจะเอานำมาพูดทุกคนมันไม่ไหว ตัวอย่างคนหนึ่งก็นั่นคือนายสว่างสนิทพันธ์ ผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรี คนนี้เป็นผู้แทนราษฎรเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเป็นผู้แทนราษฎรแล้วมีอยู่ว่าสมัยนั้นถ้าผู้แทนคนไหนดีเขาก็คัดเข้าไปเป็นคณะรัฐบาลเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคณะราษฎรหรือคณะผู้ก่อการล้มล้างรัฐบาลราชาธิปไตย มาเป็นประชาธิปไตยแต่ว่าถือว่าที่เรียกกันว่าเป็นเผด็จการจะต้องครองอำนาจอยู่สิบปีตามบทเฉพาะกาล ไม่ใช่ว่าเขาจะเอาแต่เฉพาะพวกเขา เขาก็เลือกผู้แทนที่มีความสามารถ อย่างขุนคงฤทธิ์ศึกษากรเนี่ยเคยเป็นศึกษาอำเภอ เป็นข้าราชการชั้นจัตวา เขาก็เลือกเอาเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และคนนี้ทำงานได้ดีมากเป็นรัฐมนตรีอยู่หลายสมัย อย่างกับขุนอะไรล่ะ พ่อก็นึกชื่อไม่ออก แต่คนนี้เป็นปลัดอำเภอก็เป็นปลัดอำเภอตรี ที่จะเป็นตรีจัตวาไม่ทราบ พอนึกถึงว่าชื่อขุนราชวัฒน์ ขุนสมาหานิตคดี ขุนสมาหานิตคดีคนนี้เป็นปลัดอำเภอชั้นจัตวาเหมือนกัน แต่ปรากฏว่ามีโอกาสเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการช่วยมหาดไทยอยู่หลายสมัย นี่ยกแต่เพียงตัวอย่าง ว่าคนสมัยนั้นเขาไม่ได้ปริญญา ถึงแม้ว่าเขาจะมีบทเฉพาะการฝ่ายคณะราษฎร หรือว่าผู้ก่อการลบล้างรัฐบาลราชาธิปไตยมาเป็นรัฐบาล ถ้ามีบทเฉพาะการว่าเขาจะต้องคุมการบริหารประเทศไปสิบปี แต่เขาก็ไม่ได้คุมโดยเฉพาะพวกเขาถ้าผู้แทนที่ดีเขาก็เอาเข้าไปเหมือนกันแล้วก็ทำงานได้ดีด้วย การพูดการโจมตีซึ่งกันและกันในสภาใช้วาจาสามหาวก็ไม่มี การพูดแต่ละคำที่ออกมารู้สึกว่าเป็นวาจาที่มีประโยชน์ พูดเพื่อชาติกันทุกคน สมัยนั้นไม่มีพรรค พรรคการเมือง ไอ้เรื่องพรรคการเมืองนี่พ่อไม่ทราบว่าดีหรือไม่ดีพ่อไม่ทราบ แต่เวลานั้นไม่มีพรรคต่างคนต่างใช้ความคิดความเห็นเป็นอิสระเพราะว่านั่นมันเป็นประชาธิปไตยแท้ ถ้าเข้าไปในรูปของพรรคการเมืองก็ต้องอยู่หน้านัดของพรรคเคยมีผู้แทนหลายคน เอามานั่งบ่นว่าความคิดเห็นของเราเป็นอย่างนี้จะแสดงออกก็ไม่ได้ ต้องสุดแล้วแต่หัวหน้าพรรคเขาจะพูดแบบไหนจะเอาแบบไหน แล้วพ่อก็คิดว่าหัวหน้าพรรคนี่ไม่ใช่พระอรหันต์ ยังมีความรักในเพศยังมีความโลภยังมีความโกรธยังมีความหลง ก็เห็นพรรคอยู่พรรคหนึ่งสมัยที่พรรคประชาธิปัตย์ที่คุณควงเป็นนายกรัฐมนตรี หรือว่าหลวงโกวิทอภัยวงศ์ตอนนั้นดี แต่ว่าตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็ใช้จะปัดไปปัดมาเสียแล้ว มาตอนหลัง หลังจากที่คุณควงตายไปแล้ว แต่พ่อก็ไม่ได้ว่าเขาเลวแต่ว่าความมั่นคงไม่เหมือนสมัยนั้น สมัยนั้นคนควงเวลาที่คนที่จะเข้าไปเป็น สมาชิกร่วมด้วยเป็นเป็นคณะในพรรค พ่อเคยได้ฟังคำแนะนำของแกเคยนั่งฟัง ก็ดูว่ากายเทศเองเนี่ยให้ละความโลภความโกรธความหลง ละการเห็นแก่ตัวทั้งหมดให้ทำความเพื่อชาตินี่หัวหน้าพรรคเขาเป็นอย่างนั้น เป็นอันว่าสำหรับนายสว่างสนิทพันธ์มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เวลาที่แกหาเสียงแกใช้เงินไม่มาก เป็นเอาไว้ใช้คนสองสามคนเป็นเพื่อนเดินเข้าไปถึงประชาชนถึงบ้าน เดินหาเสียงแต่ความจริงใครก็ไม่รู้ว่าแกจะดีหรือไม่ดีเหมือนกัน แต่คนไทยเราก็มีนิสัยอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเขายกมือไหว้และเขายิ้มแล้วก็ว่าดี แต่ว่านายสว่างสนิทพันธ์คนนี้เดินเข้าไปหาเสียงไปขอร้องไปขอเสียงเองถึงบ้าน ตามปกติเป็นทนาย ทนายสมัยนั้นก็รู้สึกว่าใหญ่โตมากมีคนกลัวถือว่าเขารู้กฎหมาย แต่ว่าท่านนายเข้าไปถึงบ้านยกมือไหว้ด่าไม่ว่าใครตอนนี้มันเป็นการชนะกำลังใจซึ่งกันและกัน และการหาเสียงก็ไม่โจมตีบุคคลอื่น ก็บอกว่าถ้าเห็นสมควรว่าผมดีก็เลือกผมนะครับ ถ้าหากว่ายังจะเห็นว่าคนอื่นดีจะเลือกคนอื่นก็ไม่เป็นไรผมมานี่ผมมาขอร้องท่านว่าตั้งใจจะมาเป็นผู้แทนของท่าน การทำแบบนี้ใช้ทุนไม่มากขยายเสียงก็ไม่มีเดินหาเสียงกันจริงๆในที่สุดบรรดาประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีก็ลองเสี่ยง คิดว่าเจ้าผู้แทนคนนี้หรือว่าเจ้าทนายคนนี้ทำตนเหมือนยาจก มาขอถึงบ้านก็ลองให้มันดู มาอุตส่าห์เดินไปเดินมาแบบนี้ก็ลองให้ดูมาดูแล้วก็มีผล เป็นว่าในสมัยนั้นถ้าใครพูดมาก เขาไม่ให้เป็นรัฐมนตรี หรือว่าใครพูดมากเขาไม่ให้เป็นเลขานุการของรัฐมนตรี บรรดาลูกรักของพ่อทั้งหลายอย่าลืมตำแหน่งรัฐมนตรีก็ดี ตำแหน่งเลขานุการของรัฐมนตรีก็ดีเป็นตำแหน่งถ้าคิดจะโกงก็คือได้เงินมาก นี้ต่อมาในสว่างแกหาเสียงแบบนั้นเข้ามาแล้ว อะไรในเขตจังหวัดของแกถ้ามันไม่ดีแกก็ ตั้งกระทู้ถามรัฐบาล และแกก็เป็นคนเอาจริงเอาจัง พูดกันง่ายๆว่ารัฐบาลไม่จะเกลียดปากในสว่างแต่ว่าเขาไม่ได้ด่าโวยๆเขาไม่ได้โจมตีทรงเลย เขาพูดประกอบด้วยเหตุผลพูดแบบทนายพูด ใครคนราษฎรฟังเสียงรัตนสว่างพูดในสภาก็ชอบใจ นั่นจุดหนึ่ง แล้วมาเมื่อสมัยเมื่อเลือกจะได้เป็นผู้แทนราษฎรแล้วนายสว่างก็ไม่ได้เงียบหายไป เดินทางไปเยี่ยมบรรดาประชาชนทั้งหลายที่เลือกเขาไปเขาก็ไปขอบคุณถึงบ้านอีกวาระหนึ่ง ไปทุกบ้านในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งหมด แล้วก็ไปก็ไหว้ยกมือลกยกมอบราบมอบราบกราบไหว้ตามเดิม เพราะว่าถ้ามีธุระอะไรแล้วก็ไปหาผมที่จังหวัดแต่ครับผมตั้งสำนักงานไว้ เวลาผมไม่อยู่ไม่เป็นไรมีน้องชายผมคือนายแสวงสนิทพันธ์เป็นน้องชายคอยต้อนรับอยู่ที่สำนักงานที่จังหวัด แต่การที่จะเยี่ยมจะเยือนเนี่ยคนทั้งจังหวัดเป็นลายว่างจากการประชุมผมขอมาเยี่ยมครั้งเดียวนะครับ ถ้ามีเรื่องอะไรไปหาผมที่สำนักงาน และเวลาที่ราษฎรไปหาเขาที่สำนักงานเขาอยู่หรือไม่อยู่น้องชายอยู่ก็รับรองดีเป็นกันเอง พ่อก็มานั่งคิดว่าเงินเดือนในสว่างสมัยนั้นเงินเดือนสี่ร้อยบาท คงไม่พอใช้แน่ แต่ค่าของเงินมันสูง แต่ก็อาศัยชีวิตทนาย นี่ถ้าบังเอิญราษฎรถ้าพิจารณาแล้วถ้าถูกฟ้อง เห็นว่าคดีนี้มันไม่มีความผิดแกก็ว่าความฟรี การว่าความให้ราษฎรนั้นฟรีซะจริงๆแต่ต้องพิจารณาก่อนถ้าผิดหรือถูก และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคนจะเป็นถ้อยร้อยความกันในเขตจังหวัดสุพรรณบุรี ถ้าแกรู้เข้ามักจะไปหาก่อนหาทางไกล่เกลี่ยให้ตกลงกันเอง ชี้เหตุชี้ผลว่าการเป็นความเป็นถ้อยร้อยความกันมันเสียหายมากกว่าถั่วจะสุกก็งาไหม้บางทีคนชนะก็หมดตัว นี่แกหย่าคดีซะเยอะ ชี้เหตุชี้ผลเอาไปนอนที่บ้านไปนอนคุยคุยกันทั้งโจทก์ทั้งจำเลย อย่างนี้ไม่ต้องว่าคดีเสียก็เยอะ มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งที่พ่อจะนำมาพูด คือเป็นเรื่องน่าคิดสมัยนั้นท่านจอมพลป.พิบูลสงครามและที่เรียกกันว่าหลวงพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี มีจุดอยู่จุดหนึ่งที่มันไม่ใช่กฎหมาย แต่ว่าสมัยนั้นก็ถือว่าเชื่อผู้นำชาติพ้นภัย แต่ความจริงท่านจอมพลป.ท่านก็บอกว่าไอ้การให้ทำอย่างนั้น เพื่อให้คนเอาใจมารวมจุดกัน อยู่ที่จุดจุดเดียว แต่ผู้นำก็ไม่ได้แสดงออกคือนายกครับเราผู้นำ นายกก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นแต่ผู้เดียวก็ต้องอาศัยการปรึกษาหารือคณะรัฐมนตรีอาศัยสภาเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการสร้างจุดกำลังใจให้มารวมอยู่จุดเดียวมาสะดวกกับการบริหารประเทศ ถ้าสะดวกกับการก้าวหน้าสำหรับท่านจอมพลป.นี่ก็น่าสรรเสริญ เป็นคนที่มีระเบียบวินัย แล้วก็แนะนำให้ทำสวนครัวเลี้ยงสัตว์ ถ้าประเพณีนี้ถ้าของท่านไม่เลิกไม่ล้มไปมันจะทุ่นค่าใช้จ่ายไปเยอะ พริกครกหนึ่งเวลานี้หนึ่งบาทแล้วก็กินไม่ได้ราคามันมากกว่า ถ้าทุกบ้านมีสวนครัวคนเล็กๆน้อยๆเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมูบ้านละสองตัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ไอ้เป็ดไอ้ไก่นี่ก็กินไข่ได้นี่พ่อพูดถึงเรื่องของบ้านเมืองนะไม่ใช่พูดเรื่องของพระ แต่ว่าท่านจอมพลป.ก็มีอะไรอยู่อย่างหนึ่งที่น่าคิด เวลาที่ท่านรับประทานอาหารกลางวันถ้ามีเพื่อนมาบอกว่าราษฎรต้องการอย่างนั้นราษฎรต้องการอย่างนี้ท่านก็จด จดแล้วท่านก็นำไปพิจารณาว่าไม่ควรหรือไม่ควร ถ้าเห็นควรไม่ช้าอาจจะเป็นพระราชกฤษฎีกาหรือพระราชบัญญัติออกมา ให้ผู้แทนราษฎรพิจารณาอีกทีหนึ่ง ถ้ามีการรีบด่วนระหว่างนั้นเป็นสว่างสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ก็มีจุดหนึ่งที่เรียกว่ารัฐนิยม คำว่ารัฐนิยมหมายว่ารัฐนิยมไอ้รัฐนี่แปลว่าแว่นแคว้น ก็ไม่มีไม่เป็นพระราชบัญญัติไม่เป็นไม่มีไม่เป็นพระราชกฤษฎีกา รัฐนิยมนี้พอจำไม่ได้ว่ามีเจ็ดหรือแปดข้อ อย่างใส่หมวกสวมรองเท้าห้ามกินมากอะไรก็ตามทำเรื่องตำราวอันนี้ก็ทรมานทรมานเหมือนกัน แล้วมีข้อหนึ่งที่นายสว่างต้องเป็น ปากเป็นเสียงแก่ราษฎรอย่างหนัก คือแพที่จอดในลำน้ำทั้งหมดเห็นว่าเป็นการเกะกะพื้นที่ การสัญจรในลำน้ำไม่สะดวก ให้ทุกคนเจ้าของแพยกขึ้นไปบนบกภายในระยะกี่เดือนก็ไม่ทราบ อาจจะเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนก็ไม่ทราบยกขึ้นบกทั้งหมด ท่านลูกของพ่อถ้าไม่ใช่เจ้าของแพก็คงจะไม่หนักใจ ถ้าลูกเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของแพจะรู้สึกว่าหนักใจไอ้การยกแพขึ้นบ้านในหนึ่งต้องหาสถานที่ที่จะปลูกบ้าน ถ้าหาไม่ได้เขาจะราคาค่าเช่าแพงๆมันก็ต้องให้เขาต้องเสียเงินเสียทอง และบริการที่สองการรื้อถอนขึ้นไปไม่ใช่ของเล็กเป็นของใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณเวลานั้นมีนามว่าหลวงอัดอัดอะไรก็ไม่ทราบอัฐวิจิตรอะไรก็ไม่ทราบ มีนามว่าหลวงอัดก็ออกประกาศตามที่รัฐบาลสั่ง ว่าท่านผู้นี้ก็เป็นคนดีมากเหมือนกัน แต่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับผู้แทนราษฎรในเรื่องของการงาน แต่เรื่องของส่วนตัวท่านก็ชอบกัน นี่เขาต้องทำอย่างนี้นะ คนอย่างนี้ที่ดีแต่เรื่องส่วนตัวในกินเหล้าด้วยกันก็ได้คุยด้วยกันอย่างเป็นปกติ แต่เรื่องของทางการนี่รู้สึกว่าสองคนนี่ไม่ถูกกัน ที่ไม่ถูกก็ไม่ถูกด้วยเหตุผล คุณหลวงอัดออกหนังสือประกาศให้แพในลำน้ำทั้งหมดยกขึ้นบนบก ราษฎรก็เดือดร้อนสตางค์มันหายากโลกรักจะกินเข้าไปในสมัยสงครามผ้าผ่อนก็ไม่ค่อยจะมี ในเมื่อรัฐบาลมาเล่นแบบนี้เขาก็พังกัน เวลานั้นเนี่ยคนผ้านุ่งก็ไม่ค่อยจะมี บางทีนุ่งผ้าขาดหน้าขาดหลังเวลาคุยกันไม่กล้าหันหน้าก็หากันเพราะผ้ามันขาดในตามบ้านนอก นี่ชีวิตของคนในในสมัยสงครามนั้นมันน่าลำเค็ญจริงๆ เป็นอันว่าราษฎรก็ไปหานายสว่างว่าทำยังไงท่านท่านผู้แทน ท่านผู้แทนต้องช่วยผมด้วยนะผมไม่มีเงิน จะกินเข้าไปมันก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วไอ้ของก็แพงข้าวกับปันในกรุงเทพมันก็ปันส่วนข้าวกันกิน เวลานี้ผ้าผ่อนท่อนสบายมันก็ไม่มี ถ้าท่านผู้แทนจะทำยังไงเขาจะให้ยกขึ้นแพขึ้นแล้วผมไม่มีเงิน ท่านผู้แทนก็ถามว่าเขาสั่งมากี่เดือนนี่พ่อก็จำไม่ได้ อาจจะต้องยกภายในหนึ่งเดือนหรือสองเดือนหรือสามเดือนถ้าไม่งั้นจะต้องถูกปรับ แต่ถูกจองถูกจำแล้วก็ว่ากันไปเถอะ เป็นรัฐนิยมหมายความว่ารัฐนิยมหมายความรัฐบาลชอบ ใครขัดใจรัฐบาลไม่ได้ก็แล้วกันเพราะเชื่อผู้นำชาติพ้นภัย มาตอนนี้ที่นายสว่างก็มาพิจารณารัฐนิยมที่เขาออกมา เห็นว่ารัฐนิยมนี้ไม่ใช่พระราชบัญญัติ แล้วก็รัฐนิยมไม่ใช่ไม่ใช่พระราชกฤษฎีกา ไม่มีอำนาจบังคับ ศาลไม่สามารถจะลงโทษบุคคลผู้ฝ่าฝืนรัฐนิยมได้เพราะไม่มีความผิด ตามพระราชบัญญัติ หรือพระราชกฤษฎีกาเอาก็แล้ว เป็นนั้นว่านายสว่างสนิทพันธ์ก็ยังบอกกับราษฎรบอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ไอ้รัฐนิยมนี่ลงโทษคนไม่ได้ แต่พวก พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนี่ไปขอร้องกับผู้ว่าราชการจังหวัด ว่าขอยืดระยะเวลาต่อไปอีกแปดเดือนจากกำหนดเดิม กำหนดเดิมเขาอาจจะให้หนึ่งเดือนหรือสองเดือนหรือสามเดือนนี่พ่อไม่ทราบ แต่ว่าขอยืดเวลาให้ยาวออกไปจากเก่าอีกแปดเดือน ถ้าถ้าถึงระยะแปดเดือนถ้ามีเงินก็จะยกขึ้น ถ้ายังหาเงินไม่ได้ก็ยังยกไม่ได้ อาจจะต้องขอระยะให้ยาวต่อไปอีกดูนี่เป็นวิธีการนี่ผู้แทนแท้ๆนะ ผู้แทนราษฎรจริงๆ ก็เป็นอันว่าราษฎรทุกคนก็ไปแจ้งกับผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไม่ได้นี่เป็นคำสั่งของท่านอัยการนี่ท่านก็เป็นคนเคร่งครัดในระเบียบวินัย ดีไม่ใช่ราชการว่าอย่างนี้กูก็ว่าไปอย่างโน้นอย่าไอ้เงินแห้งแล้งช่วยภาวะแห้งแล้ง ช่วยมาจังหวัดละสามสิบสี่สิบล้านบาท ถ้าทำกันสองสามล้านหายไปหมด ไอ้เงินน้ำท่วมก็เหมือนกันรัฐบาลทุ่มเทมารัฐบาลห่วงประชาชน แต่ประชาชนไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ว่าใครตัวอย่างมันมี ในบางกรณีที่มันมีสมัยก่อนเขาเรียกกินจอบกินเสียมกินหินกินทรายอะไรกันโกง นั่นโกงกัน เป็นอันว่าในเมื่อในสว่างสนิทพันธ์แนะนำให้บรรดาประชาชนไปหาผู้ว่าแบบนั้น ท่านผู้ว่าก็บอกไม่ได้ไม่ได้นี่เป็นคำสั่งของรัฐบาล ถ้าคุณไม่ทำคุณต้องมีความผิดปรับเท่านั้นลงโทษเท่านี้เป็นทั้งแพ่งทั้งอาญา บรรดาประชาชนทั้งหลายก็วิ่งมาหาผู้แทนแล้วเขาว่าอย่างนี้ ผู้แทนก็บอกว่าถ้าเขาว่าอย่างนั้นก็ไม่ต้องยกขึ้นเลย ไม่ต้องขึ้นทั้งหมดจนกว่าผมจะบอกว่ายกขึ้น ถ้าเขามาจับพวกคุณมาอะไรเขาจะมาปรับพวกคุณมาอะไรคุณจะเพิ่งให้เขา รอผมก่อนถ้าผมติดติดประชุม และคดีเรื่องนี้ต้องถึงศาลผมจะว่าความเอง แล้วพวกพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งหมดแม้แต่ค่ากิน ไปพักไปกินไปนอนที่บ้านผมนั่น เรื่องพิธีกรรมของศาลเนื้อค่าธรรมเนียมค่าอะไรทั้งหมดไม่ต้องจ่าย จ่ายแต่เพียงค่ารถค่าเรือไปบ้านผมเท่านั้น พอไปถึงบ้านผมไปนั่งกินนอนกินอยู่นั่นผมจะว่าคดีฟรี ถ้าทุกคนต้องถูกปรับหรือทุกคนต้องติดคุกติดตารางค่าปรับผมจะเสียค่าปรับให้ หรือใครจะต้องติดคุกติดตารางผมจะติดแทน ที่คราวนี้ก็เกิดเป็นไม่เบื่อไม่เบื่อไม่เมากันกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้ว่าท่านก็เคร่งครัดตามคำสั่งรัฐบาล ฝ่ายนายสว่างก็เคร่งครัดในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎร เพราะว่าราษฎรเลือกไปเป็นผู้แทนก็ต้องเป็นผู้แทนที่ดี แต่ว่าผู้แทนกับผู้ว่าคนนี้จะว่ากันยังไงลูกรักของพ่อ หน้านี้พูดต่อไปไม่ได้เสียแล้ว เพราะปรากฏว่าคัดเศษจะสุดเอาฟังกันด้านหน้าต่อไปก็แล้วกันนะสำหรับหน้านี้ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้